ถ้ามึงรู้ดีมึงจะถามกูทำไมโอ้เป็นเงยจะเลย
เด็กศิริถ้าอย่าเถียงดิอย่าเถียงดิบอกอะไรต้องเชื่อหน่อยศิริ
ไม่ยอมสินะเบื่อสิแล้วนะ
เออ อืม
สิชอบเก่ง เด็กพอจีนดี
บ้านหนอง
มีบอลด้วยจ้ะรถแห่ดิ
เจเลย
มีรถแห่เจ้าสั้นน่ะ
เจเลย
หมดชุดเลยใช่
เอา
ดูแลความเรียบร้อยคือจีนโอ้มา
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเขาให้ติดต่อให้มาดูแลความเรียบร้อยแล้วเราจัดชุดใหญ่ให้เลย
เสร็จเลย โอ้เสร็จเลย
จัดสุดเสร็จสับเรียบร้อยโอ้ผิดที่ของงานศพเลย
เรียบ
โอเคเลย
โอ้โทษโทษโทษ คนละงานค่ะ
โล
ซีละแก้เลย
อืม
จะพามาซะเอกมาครูเหรอ
มันแล้วโอ้ขอบคุณมากครับที่ให้อาหารการกินอย่างดีแล้วรุดรุดบัตรจริบ
จบใหญ่สิเบื่อสิฉันเอา
นะตัวสิริสี่ร้อยเมตร ฮะ มันก็สงัดเลย ไม่ให้เลี้ยวซ้ายไม่ให้เลี้ยวขวา
คือน้องคือมอเลียวตลอดนี่
นี่ทางแยกที่ไทยบ่นี่ อ๋อ
นี่ก็ผ้า
สิริก็ปราบติด
สิเป็นยันใหญ่ดิ
เพราะว่าตรีมเตือนใหญ่
มึงอย่าเถียงกู
สิยันใหญ่ สิไอ้สกันหมดสั้น
<laughs>
แล้วมันจะมันจะด่ามันจะอย่าเถียงกูอีก เข้ามาลึกแค่
อืม
อย่าบอกเราน้ำยังคุยเต้าก็
อืม
คุยเจอ
อืม <laughs> โอ้
มัน
โอ้
สิริ
มันมันพาไปเส้นเก่าอ่ะ
โอ้ อ่าเมื่อกี้บอกว่าสี่ร้อยแล้วมาห้าร้อยอ่ะ
สิแล้วเด็กดู
เอออะไรเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยโยธาธิการ
อ๋อ มันให้วิ่งอ้อมนะ
สิงอ สิงอจอหนกรีดบอก
อ่าก็อ้อมอ้อม
อืม
ไปออมมันถอยทางไปแล้ว
วิ่งเป็นตัวโอแล้วนี่
โอ้กำกำกำสิริเอ้ยอ่าเขาชื่อสิริเอ้ย
จริง
สามร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยโยธาธิการ
ยับแล้วชื่อสิริเอ้ย
อ๋อ
ชื่อสิริเอ้ยชื่อวานหมอ
สิริจะพาไปที่ไหนจ๊ะ อยู่ป่าอยู่ขาไม่เอานะ
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยโยธาธิการ
อืม
โอ้ยถนน
โอ้
มาไม่ได้หรอก รอเนี่ยเรา